ภัตตาหารหลวงปู่พร้อมกันนะครับเด้อ ยายเดินไปจับถวายเลยนะไปจับเทียนตะเคียนหลวงปู่ เออนั่นนั่นนั่น นั่นนั่น ติดกันติดกันติดกัน ครับสาธุสาธุ
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัต วันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะภิวาทันสีลิส นิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง
สาธุสาธุสาธุ
เออ
ถวายภัตตาหารหลวงปู่แล้วให้หลวงปู่ได้ฉันภัตตาหารเนาะครับเนาะ เดี๋ยวอีกสักครู่ เมื่อสักครู่เจิมป้ายแดงตอนนี้จะเจิมป้ายขาว <laughs> ทะเบียนกลับกันเลยเด้อครับเด้อนี่ทะเบียนกลับกันเลยเมื่อกี้นี่
ทะเบียนกลับกันเหรอ
ใช่ เมื่อสักครู่ป้ายแดงศูนย์สี่
เออเห็นรถป้ายแดงออกไปเมื่อกี้นี่เขามาเจอนี่
หกเจ็ด ศูนย์สี่หกเจ็ดใช่
ศูนย์สี่หกสี่
เออป้ายขาวนี่หนึ่งสี่เจ็ดหกโอ้กลับกันเลยนี่
เออ
เอาดูเด้อพ่อแม่ซีเอ้ย <laughs> อันนี้อันนี้ของนาทวนนาทวนนาทวนรถตู้
อืม
เอาพิยุทธ์เอ้ยดูเด้อนี่เด้อรถ นาทวนเอามาเจอ
จะรับเลขกันเฉย
เป็นแนวทางเป็นแนวทางในการเสี่ยงทวงเสี่ยงโชคใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ
ๆต้องมาเจอมาเหม็น เพราะว่าไม่ใช่เห็นป้ายแดง
ครับเดี๋ยวอีกสักครู่ครับหลวงปู่กำลังฉันภัตตาหารเนาะ เดี๋ยวสักครู่หลวงปู่จะได้มาเจิมนะครับนี่คันนี้ครับ
เป็นธรรมดา แม่แม่จะไปเข้าห้องน้ำเลยไหม อยู่ตรงไหนคือห้องน้ำ ไม่อุ้ม เดี๋ยวจะเย็นๆแบบ
ญาติโยมมารอหลวงปู่รอหลวงปู่ได้ชั้นก่อนเนาะครับเนาะนี่
เมื่อวานมา
อันนั้นกี่เดือน สอง สองเดือน
งานผ่านมาก็หลายนะพี่กว่า
ผู้ชาย
เอาเดี๋ยวอีกสักครู่ครับเดี๋ยวอีกสักครู่หลวงปู่จะได้เจิมนี่ครับอันนี้ป้ายขาวนี่แต่ว่า ทะเบียนตรงกันก็ป้ายแดงเลยครับนี่
ฝนตก ฝนตกแบบฝนตก
แต่มันตกไม่เยอะ
มันแบบตกตกพอกัน ไม่มีอะไร ขายของหนักเป็นหนึ่ง แล้วเพื่อนเพื่อนไปขาย
ไหน
ทะเบียนเดียวกันไหม
คุณจองไว้ยัง คือตัวหลังคาเตี้ย ไอ้คลาสสิก ไอ้ตัวหลังคาเตี้ย ไม่ใช่ตัวสูงตัวเตี้ย ครับตัวเตี้ย มันตู้หน้ายาวเหมือนกันแต่ตัวเตี้ย ตัวนี้มันแต่งมาเรียบร้อยแล้วตัว
นี่มีมากับโล
อืมตัวแต่งมาเรียบร้อย เขาจะลองของของไทยอะตัวเตี้ยมันมัน ไม่ไม่ค่อยแต่ง มันมาเดิมๆสวย
สวยอยู่นะ สีขาว
สวย
ทำไมไม่เอาสีนี้อ่ะ พี่ทำไมไม่เอาสี
ไม่ไม่เอาสีบอล รู้เจ้าของคน
แล้วไอ้นี่ขาวขาวกับคนโต ขาวก็จอดเลยครับมาดูใน
หนูว่าเวลานานไปสีมันได้นั่น
เป็นโมง
เป็นไรหรอกปลูกผักกินคนเดียวอยู่คนเดียวเขาขับมา
ทีหนึ่งเข้ามาทีหนึ่งเนาะ
อืมเขาซื้อไว้เวลาเขามาเขามาใช้ใช่ไหม
เขาเขาซื้อแล้วเอาไว้ไว้นี่ใช่ไหม
ไว้ที่ส่ง
ใช่ใช่ เพราะว่าเขาจอดไปตรงนี้ บางโคราชเลย
เขาก็จอดไว้ที่บ้านที่โคราช
แล้วนู่นใครอยู่อ่ะ
ไม่มีใครอยู่ก็
ไม่มีมันอยู่ในหมู่บ้านบ้าน
เพราะว่ามันก็มียามมีอะไรกันอยู่
มียามยามหมาอยู่ในหมู่บ้านเขาก็จอดไว้ไปก่อน
แล้วนี่ไปปล่อยหลานไปแล้ว
ไปเขาก็ไปเรื่อยๆเขาก็ไปเรื่อยๆอาทิตย์หนึ่งไปทีหนึ่งมันก็เหมือน
ที่หนึ่งไปที่หนึ่ง
นึกนึกว่าเขาอยู่ข้างนอก
หมู่บ้านอยู่ที่จะตายบ้านมัน
เขาเขาอยู่เขาจะมาเมษาเนี่ยแหละ วันที่สามที่สี่เนี่ย เขาไปรับเขา
พ่อก็เลยแล้วเขาก็มาสิ
ผมก็ไปรับวันวันที่สี่เหมือนกัน
เออ
ผมไปไปรับเขาที่
ยังไม่รู้เลยลงกี่โมงก็ไม่รู้
สกล กี่โมง
ของพี่กี่โมง
หกโมงเช้า โอ้
อันนั้นอันนั้นไม่รู้กี่โมง
เขาเดินทางมา สามเราไปเราเก้า ลงเก้าวันที่สี่ใช่
ก็เหมือนกันอันนี้ก็ไปรับวันที่สี่แต่ไม่รู้เวลา
อันนี้ก็ไม่รู้ไม่รู้กี่คนฝรั่งมามันเป็นสิบคน มันมันญาติทางเมียมันที่จะมาเป็นญาติทางเจ้าสาวแต่เมียมันเป็นฝรั่ง
แต่
ก็ญาติเข้ามา
คนที่บวชวันนั้นน่ะ
คนที่บวช
นานแล้ว
แต่งมาแต่งมาน่าจะเป็นสามแถว
ได้มาขนาด
สามแถว
พากับมาแข่ง
สามแถวที่เป็นที่นั่งลงข้างหน้า
ฮะ มีเดีย
เลยออกขับรถใหม่ไปเลยจะได้หนึ่งคนสองล้าน
น้องคง
ตรงนั้นนะสองล้าน
อืม
มันจะตัวนั้นมันแต่งมาเรียบร้อยมันแพงกว่าไง
แม่ก็ใส่หนู
ใช่
แล้วเราไม่แต่งอะไรแค่ล้านนิด
อืมดูแล้วก็ว่าจะจะเป็นกิน
ประมาณล้านหกล้าน
ไม่เป็นไรแล้ว
ๆนี่ดีเขายังซื้อมาแล้วก็มาจอดไว้ที่นั่น
จะมาคนนี้อยู่เลย
เวลาจะไปไหนธุระแล้วก็เราก็แวบคันนี้ไปจอดแล้วคันนั้นออกมา
เดียมันจะมาก็พอ
ภายในนะ
แต่มันมันก็นานเรา
ภายในมันแต่งมาแล้วแต่หลังคามันไม่ได้ปูนะมันไม่ได้มันเป็นหลังคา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 มันเป็นหลังคาแบบกำมะหยี่ธรรมดา
ติดเลย ผ่าเสียเมื่อวานนี้ อืม
แบบ
นานมาก
ก็ห้างธรรมดาครับ แต่ง อันนี้ อันนี้อันนี้หลังคาเดิม หลังคาเดิมเพียงแต่เพียงแต่เขาตอนเขาจองเขาใส่เบาะให้ พื้นนี่พื้นก็เพิ่มเป็นพื้นเป็นพื้นที่เขาทำมากระบอก นะมากับเบาะเพราะเบาะมันรูดได้นะ มันเป็นมามาเจติก อันนี้ตัวนี้มาเจติกโตโยต้ามาเจติก
หากระว่างของคือ ผ่าตั้งแต่คืนนึงตั้งแต่มา
เขาดูเองเขาแหละเขาบอกไม่เหมือนพวกไอ้พวกน้องสาวผมบอกให้มันซื้อไว้ทิ้งไว้เวลามึงมามึงก็ไปใช้มันก็ไม่เคยมีใครไม่ยังไงหรอกมันกลัวแต่เราจะได้เปรียบ ไอ้ขนาดไอ้งานบวชอ่ะไปแจกซองไปแจกซองอ่ะ แทนที่มัน แทนที่มันจะ นับดูว่าใครมาช่วยมาช่วยมันจดเป็นซองมาแล้วก็ให้ให้มันตังมันมาไว้ ช่วยคืนเขาอ่ะมันยังไม่ยอมให้ มันก็จะให้แต่เราบอกว่ามีงานใครก็โทรไปบอกบัญชีมีงานใครก็โทรไปบอกบัญชีจนผมแบบโอ้โห คิดได้ยังไง มันไม่รู้กี่กี่กี่นั่นแหละมันก็ เราก็อยู่บ้านเราไม่ได้ไปไหนมีงานใครมาเราก็ต้องช่วย
ครับเอาคลิปนี้ไลน์นี้ก็ฝากไว้แค่นี้ฝากกดติดตามช่องทรงชาแนลไว้ด้วยนะครับเด้อครับ
ก็ให้มาครั้งเดียวก็จบ แล้วเวลาเราไปช่วย ใส่ซองไปเลยไม่ต้อง